สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโยกังยุทธภพควบสลึงนะครับผมเราทำภารกิจกิจกรรมนะครับผม สุ่มกล่อง ยี่สิบ ปีโยกังเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกตัวเราก็ทำการ ได้กล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทำ quest เป็นเวลา สอง วันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มให้ดูกัน แปด กล่อง แปด ตัวนะครับผมเพราะว่าปีนี้ก็น่าจะทำน้อยแหละ ทำน้อยแต่หวังหวังเยอะ <laughs> ทำน้อยแต่หวังเยอะนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้มีเวลามาฟาร์มอะไรขนาดนั้น นะครับผม เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะได้เป็นอะไรบ้างนะครับ อะไรบ้างนะ ครบรอบ ยี่สิบ ปีทั้งทีมันแจกอะไรเราบ้าง จากกล่องกิจกรรมเนาะ นี่คือกล่องแรกของเรากดปั๊บ แมวกวัก เอ้ย ใช่ไหมกายร่างแมว ไม่ใช่แมวกวัก กายร่างแมวครับ ตัวที่สองครับ ปั๊บ คุมจิตครับ โอเค ตัวที่สองคุมจิตเนาะ ตัวที่สามฮะ บับ มินิแมปกิจกรรมครับ เอาเรื่อง นะ ตัวที่สี่ฮะ บับ โอสถทิพย์ครับ นะ ตัวที่ห้าครับ บับ เอ่อ คุมจิต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์ครับ เมื่อกี้ สี่สิบ นะ รอบนี้ร้อย อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวต่อไปครับ แมวกวักครับ ตัวธนูฮะ กายร่างครับ โอเค โอเคครับ และตัวสุดท้ายครับ บับ คุมจิต สี่สิบ เปอร์ฮะ โอเค ประมาณนี้แหละ นะครับ ของรางวัลที่มันดีกว่านี้มีไหมครับ <laughs> มนทินอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ได้ของโหดพวกมนทิน พวกทลายภพอะไรเงี้ย เออ เอาเป็นว่าก็ได้ประมาณนี้นะ แปด ตัวนะครับ ทำมาสองวัน นะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาได้อะไรกันบ้างนะครับ แต่ที่รู้ของผมยังไม่ลั่นนะครับผม ก็บ๊ายบายครับ ไปแล้ว